ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชมรับฟังข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับ ทุกท่านชวนกดไลค์กด SUBSCRIBE และกดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ที เอ ดาวรุ่งบอลไทยกันด้วยครับ แฟนๆสิงห์เจ้าท่าว่าให้ครับเมื่อลือสนั่นโลกโซเชียลครับว่าจอร์จบาจโจ้จ่อย้ายลาดตาข่ายในถิ่นเพชรสเตเดียมประเดิมลุยศึก เอ ซี แอล ครับโดยหลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาครับว่าทางด้านจอนห์ บาจโจ้ครับจะได้กลายมาเป็นทางด้านสมาชิกใหม่ของการท่าเรือ เอฟ ซี เต็มทีแล้วครับโดยแต่ว่าล่าสุดครับผู้สื่อข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้สืบไปทางฝั่งทางด้านสุโขทัย เอฟ ซี ครับต้นสังกัดปัจจุบันของดาวยิงร่างจิ๋วคนนี้ครับซึ่งได้รับการยืนยันว่าดังกล่าวครับว่าข้อมูลมีความเป็นจริงครับเนื่องจากเจ้าตัวไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเดนิสอเมโตกุนซือชาวเยอรมันแล้วครับและเตรียมที่จะคว้าแนวรุกโควต้าต่างชาติเข้ามาใหม่อีกหนึ่งรายครับ โดยการย้ายไปร่วมทัพของทางด้านจอนห์ บาจโจ้ครับของกองหน้าวัย ยี่สิบเก้า ปีนั้นจะสวนทางกับยานิกโบรีกองหน้าชาวไอวอรี่โคสต์ที่จะถูกปล่อยยืมตัวไปร่วมทีมทางด้านศึกไทยลีกทีมหนึ่งครับโดยที่ทางด้านขนาดเนลสันบูรินยาครับหัวออกเอลซันกวาโดครับก็มีโอกาสที่จะถูกปล่อยออกจากทีมเช่นกันโดยขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าว่าเขาจะย้ายไปทีมไหนครับ รอแค่เปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้นจริงไหมครับสำหรับเชียงใหม่กับยานิกโบลี่ครับหลังจากที่พลาดเป้าอย่างหมายอย่างเดเรครับเนื่องจากไม่สามารถตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้ทำให้เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเบนเป้าหมายที่มาที่ยานิกโบลี่ครับกองหน้าชาวฝรั่งเศสของการท่าเรือ เอฟ ซี แทนและในเรื่องค่าเหนื่อยครับก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับน้องใหม่ไทยลีกพร้อมจ่ายให้กับโบลี่ประมาณ สี่ถึงห้า แสนบาทต่อเดือนซึ่งน้อยกว่าที่ทางด้านเดเรเรียกมาครึ่งหนึ่งครับโดยสำหรับนักเตะวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ครับอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนักในชุดการท่าเรือ เอฟ ซี แต่ถ้าดูผลงานที่เคยสวมชุดทางด้านราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับแต่ไม่เจ้าตัวเป็นที่ต้องการของหลายทีมเลยทีเดียวครับและดีลนี้ครับสำหรับยานิกโบรี่กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดจะลงเอยขนาดไหนต้องรอติดตามกันต่อไปครับสำหรับยานิกโบรี่ มาถึงประเด็นเกี่ยวกับคู่แฝดอักษรศรีกันบ้างครับเมื่อทีมน้องใหม่ไทยลีกสองและทีมกลางตารางไทยลีกยืนขอยืมตัวคู่แฝดอักษรศรีจากสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือไปใช้งานครับ โดยความเคลื่อนไหวของเมืองกาญจน์ ยูไนเต็ดครับทีมน้องใหม่ไทยลีกสองภายใต้การคุมทัพของเซอร์เดชจาเรตมิราบซึ่งกำลังเดินเสริมตัวผู้เล่นระดับบิ๊กเนมเข้ามาอย่างทีมอย่างต่อเนื่องโดยมีเป้าหมายครับเลื่อนสู่ไทยลีกสูงสุดภายในฤดูกาลเดียวครับ โดยแต่ว่าล่าสุดครับผู้สื่อข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานว่าเมืองกาญจน์ ยูไนเต็ดกำลังเดินหน้าเพื่อเจรจากับการท่าเรือ เอฟ ซี เพื่อขอยืมตัวทิตาธรและทิตาวีอักษรศรีคู่แฝดแนวรับของการท่าเรือ เอฟ ซี มาร่วมทีมโดยพร้อมที่จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าเหนื่อยทั้งหมดของคู่แฝดเองครับแต่อย่างไรก็ดีครับยังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการท่าเรือ เอฟ ซี ที่จะปล่อยยืมตัวไปใช้งานหรือไม่ครับ นอกจากนี้ครับผู้สื่อข่าวครับยังได้รับรายงานอีกว่านอกเหนือจากเมืองกาญจน์ ยูไนเต็ดยังมีทีมระดับกลางตารางของศึกไทยลีกหนึ่งซึ่งกำลังให้ความสนใจที่จะยืมตัวคู่แฝดอักษรศรีไปใช้งานอีกด้วยเช่นกันครับ